เปิดห้องข่าว BTV ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาระดมสรรพกำลังตั้งจุดอำนวยความสะดวกบริการนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศในช่วงวันหยุดยาว ฝ่ายปกครองอำเภอประมุงลุยปราบปรามยาบ้าเครือข่ายเบิร์ดโนรีจับกลุ่มแฟนสาวได้พร้อมของกลางเบิร์ดหลบหนีลอยนวล ตำรวจชลบุรีเข้ารวบกลุ่มชาวประมงมั่วสุมเสพยาเสพติดได้ผู้ต้องหา 4 คนเป็นชาย 3 เยาวชน 1 พร้อมอุปกรณ์การเสพเพียบ หนุ่มใหญ่ขอทานลงไปเล่นบ่อน้ำในวัดเกิดเป็นลมบ้าหมูคาบ่อไม่มีใครช่วยเหลือจมน้ำดับจากนี้ไปติดตามรายละเอียดของข่าวได้กับมณีวรรณเมืองแก้ววาสนาชริยานนท์พร้อมทีมข่าว BTV Cable Net
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ต้อนรับเข้าสู่เปิดห้องข่าว BTV ค่ะ
ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันวาสนาอัจฉริยานนท์นะคะ
ดิฉันมณีวรรณเมืองแก้วค่ะ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่นะคะนำเสนอข่าวสารที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในเมืองพัทยาแล้วก็พื้นที่โดยรอบของจังหวัดชลบุรีวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี 5 พฤษภาคม 2559 ค่ะเราไปเริ่มต้นกันที่ตำรวจการท่องเที่ยวเมืองพัทยานะคะช่วงนี้สร้างความอุ่นใจนะคะให้กับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศค่ะเนื่องจากมีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันระดมสรรพกำลังนะคะตั้งจุดตรวจอำนวยความสะดวกค่ะ
ค่ะ
ที่บริเวณถนน Walking Street พัทยาใต้ร้อยตำรวจโทภาวิทย์ชิมพาลีรองสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานะคะได้นำทีมกำลังเจ้าหน้าที่ทำพิธีปล่อยแถวรักษาความปลอดภัยท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินช่วงลองวีคเอนด์ตั้งแต่วันที่ 5 จนถึง 9 พฤษภาคม 2559 ท่านพันตำรวจตรีปิยพงษ์เอ็นสารนะคะท่านสารวัตรท่องเที่ยวเมืองพัทยาค่ะจึงได้มีการระดมสรรพกำลังทั้งตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัครตำรวจทั้งไทยและเทศนะคะออกตั้งจุดบริการค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวภายในบริเวณถนน Walking Street ทุกคืนค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของร้อยตำรวจโทภาวิทย์ฉิมพาลีรองสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานะคะท่านบอกว่าด้วยภารกิจของตำรวจท่องเที่ยวที่จะเน้นนะคะให้การดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินแก่ผู้ที่มาเยือนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติในฐานะนักท่องเที่ยวอย่างเต็มกำลังตามหน้าที่ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ให้เกิดความประทับใจและก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาจะส่งผลให้ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานั้นต้องเน้นแผนงานด้านการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวซึ่งปฏิบัติเป็นประจำทุกค่ำคืนอยู่แล้วโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลก็จะมีการบูรณาการกำลังร่วมกันกับสภ.เมืองพัทยา และฝ่ายกิจการพิเศษเมืองพัทยาตั้งจุดอำนวยการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยจำนวน 4 จุด ภายในถนน Walking Street พร้อมกันนี้ยังได้จัดการปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดและอาสาสมัคร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เกิดความมั่นใจและอุ่นใจค่ะ
สำหรับจุดอำนวยการของตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยานะคะ จะตั้งอยู่ที่หน้าประตูทางเข้า Walking Street พัทยาใต้ค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นสัญญาบัตร 2 นาย แล้วก็อาสาสมัครช่วยเหลือนักท่องเที่ยว อีกจำนวนประมาณ 5-7 นายด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะประจำการเพื่อให้บริการแจ้งความร้องทุกข์ รวมไปถึงการให้บริการสอบถามเส้นทางด้วย ตลอดจนการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ช่วงเวลาระหว่าง 3 ทุ่มจนถึงตี 4ของทุกคืนค่ะ
ครับช่วงระยะเวลาหยุดยาว long weekend 5 ถึง 9 พฤษภาคมเราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจาก หลายท้องถิ่นเข้ามาเที่ยวในเมืองพัทยา เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เราได้มีมาตรการป้องกันรักษาความปลอดภัยอาชญากรรมทุกรูปแบบเพื่อสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพัทยาเลยอย่างเช่น สะพานท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายเราก็จะจัด รถวิทยุสายตรวจประจำเลย ประจำตั้งแต่ 8 โมงถึง 11 โมง แล้วหลังจาก 11 โมงไปแล้ว เราจะให้ชุดสายสืบ ไปประจำแล้วก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวขึ้นลงเรืออะไร การที่นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวเกาะล้าน เราจะให้มี ตำรวจ ช่วยกันกำชับเรือให้ใส่ safety belt เพื่อเป็นการป้องกัน หากมีเหตุการณ์ที่เรือประสบอุบัติเหตุนะครับ ครับ ตอนนี้เราได้มีอาสาสมัครช่วยเหลือตำรวจท่องเที่ยวเข้ามาช่วยตำรวจ เพราะว่าตำรวจเรามีกำลังน้อยนะครับ อย่างนี้เรามีvolunteer ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาช่วยตลอดนะครับ แล้วช่วงนี้คือช่วงที่แขกเยอะเนี่ยช่วงนี้คือช่วงท่องเที่ยวจีนเดินไปทานอาหารที่เรือเหล็ก แหลมบาลีฮายนักท่องเที่ยวจริงๆที่มาเที่ยวเลยก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนไม่เข้าบาร์อยู่แล้วครับ แล้วก็ช่วงที่ หยุดยาวอย่างนี้เราไม่ใช่ว่าดูแลแค่แหลมบาลีฮายหรือใน Walking Street อย่างเดียวนะครับ แหล่งที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ไปท่องเที่ยวในเมืองพัทยาในเขตพัทยาเราอย่างเช่นสวนนงนุชเราก็จะมีรถสายตรวจวนเวียนกันไปตรวจเพื่อสร้างความมั่นใจและแหล่งนักท่องเที่ยวที่มี ช่วงที่มีบาร์โชว์ด้านนอก ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจีนทะลักเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมีสายตรวจไปวนเวียนตรวจตลอดเวลา ก็ยินดี ต้อนรับสู่เมืองพัทยาครับตำรวจท่องเที่ยวและอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวจะดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพัทยาสร้างความมั่นใจในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดเลยครับ
ก็เป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยว บางคนมานะ บอกว่า
ค่ะ
งงๆมาพัทยาเอ๊ะต้องไปทางไหนยังไง ก็ไปถามเจ้าหน้าที่ได้เขาพร้อมให้บริการค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ